อยากมีชีวิตที่มั่นคง มีบ้าน มีรถเป็นของตัวเอง ควรเริ่มต้นยังไงดีนะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง เราทำงานไปได้สักพัก การเงินเริ่มมั่นคง เรามักจะคิดถึงการซื้อทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงอย่างบ้าน หรือรถยนต์ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเตรียมความพร้อมก่อนซื้อทรัพย์สิน ว่าจะเริ่มยังไงดี จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย หนึ่ง หยุดคิดก่อนเป็นหนี้ เพื่อนๆลองถามตัวเองก่อนว่า เราพร้อมที่จะรับภาระจากการมีบ้าน หรือคอนโด มีรถ หรือมีทรัพย์สินแพงๆแล้วหรือยัง ทั้งภาระการผ่อนชำระที่ยาวนาน และภาระค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มขึ้น เช่น ค่าบำรุงรักษา หรือซ่อมแซม ค่าประกัน ค่าตกแต่งบ้าน ค่านู่นค่านี่เยอะแยะไปหมด หากไม่อยากสร้างหนี้ ลองหยุดคิดสักนิดครับว่า เรากำลังเป็นหนี้เพราะความจำเป็นหรือความต้องการ และการก่อหนี้ก้อนใหญ่แบบนี้ไม่ส่งผลและไม่น่าจะมีปัญหาทางการเงินในอนาคตของเพื่อนๆ สิ่งที่ควรจำให้ขึ้นใจและนำมาใช้ทุกครั้งก่อนตัดสินใจเป็นหนี้ก็คือ ควรพิจารณาว่าเรามีความสามารถในการผ่อนชำระมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสัดส่วนการผ่อนชำระหนี้ทั้งหมดในแต่ละเดือนไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายได้ต่อเดือน เพื่อให้เราไม่มีภาระหนี้และความหนักใจมากจนเกินไป รวมทั้งมีเงินใช้สำหรับเรื่องอื่นในชีวิต เช่น ออมเพื่อวันข้างหน้า ซื้อสินค้าและบริการที่จำเป็นที่ต้องใช้ในปัจจุบันนั่นเองครับ สอง รู้ก่อนกู้ยืมเพื่อซื้อทรัพย์สิน หรือที่เรียกว่าสินเชื่อนั่นเองครับ หนี้ผ่อนบ้าน เงินผ่อนบ้านในแต่ละเดือนไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน และถ้ารวมภาระหนี้สินอื่นๆ หนี้รวมทั้งหมดไม่ควรเกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านแบบลดต้นลดดอก การคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก จะคิดดอกเบี้ยจากเงินต้นคงเหลือในแต่ละงวด หลักการคร่าวๆก็คือ ผู้กู้จ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยเท่ากันในช่วงแรกๆของสัญญา เงินผ่อนที่คิดคำนวณด้วยวิธีนี้ สัดส่วนการจ่ายชำระดอกเบี้ยก็จะสูงในงวดแรกๆ และจะค่อยๆลดลงไปจนเกือบหมดในช่วงท้ายๆนะครับ ข้อดีก็คือสามารถนำเงินไปปิดยอดได้ก่อนถึงกำหนดชำระ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้นานเกินความจำเป็นครับ ดังนั้นภาระหนี้บ้านระยะยาวก็สามารถชำระหมดได้ไวขึ้น หากเราเลือกจ่ายเงินดาวน์มากสักหน่อย และวางแผนโปะเงินงวดเพิ่ม เมื่อมีกำลังจ่ายมากขึ้น เพราะยิ่งผ่อนมากก็ยิ่งประหยัดดอกเบี้ยได้มาก และหนี้ก็จะยิ่งหมดเร็วมากขึ้นอีกด้วยครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเราต้องผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ รวมไปถึงเงินต้นและดอกเบี้ย เพื่อนๆสามารถเข้าไปคำนวณได้ในเว็บไซต์ของแต่ละธนาคารได้เลยนะครับ หนี้ผ่อนรถ เงินผ่อนรถในแต่ละเดือนควรอยู่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนนะครับ หากมากกว่านี้อาจจะหนักเกินไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ควรเลือกระยะเวลากู้ที่นานเกินไป ถ้าเป็นไปได้ควรเลือกผ่อนระยะสั้นเข้าไว้นะครับ เพราะการคิดดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อรถแบบคงที่ จะคิดดอกเบี้ยจากเงินต้น คูณปีเข้าด้วยกัน แล้วค่อยหารแบ่งออกเป็นรายงวด นั่นหมายถึงว่า ยิ่งเราเลือกระยะเวลาการกู้แบบผ่อนจ่ายนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งแบกภาระดอกเบี้ยหนักขึ้นมากเท่านั้นครับ ทีนี้การผ่อนรถยนต์หนึ่งคันต้องคำนวณอะไรบ้าง สูตรการคำนวณผ่อนรถด้วยวิธีคิดดอกเบี้ยคงที่ ก็คือ ซื้อรถยนต์ราคา ห้าแสน บาท วางเงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะต้องมียอดผ่อนทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บาท เลือกผ่อนชำระเป็นระยะเวลา สี่สิบแปด งวด หรือ สี่ ปี ในอัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับ สามแสนห้าหมื่น บาท คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อปี ในระยะเวลา สี่ ปี จะต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คูณ สี่ เท่ากับ เจ็ดหมื่น บาท เมื่อรวมเข้ากับยอดจัด สามแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับเพื่อนๆ มียอดรวมที่ต้องจ่ายทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บวก เจ็ดหมื่น เท่ากับ สี่แสนสองหมื่น บาทครับ สรุปแล้วเพื่อนๆต้องจ่ายค่าผ่อนรถเดือนละ สี่แสนสองหมื่น หาร สี่สิบแปด เท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองครับ จริงๆแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพื่อนๆจะต้องจ่ายเพิ่มอีกด้วยนะครับ เช่น ค่าประกัน ค่าต่อทะเบียนต่อปี ค่าซ่อมบำรุงตามระยะ หรือถ้าเป็นที่อยู่อาศัยก็จะมีค่าตกแต่งบ้าน ค่าเปิดบริการน้ำไฟ เพื่อนๆจะต้องพิจารณาถึงจุดนี้ด้วยนะครับ ข้อ สาม การจัดการหนี้ เมื่อเราเป็นหนี้แล้ว เราต้องมีวินัยในการชำระหนี้นะครับ พยายามควบคุมหนี้ทุกประเภท รวมแล้วอย่าให้เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน และเมื่อมีความสามารถในการผ่อนชำระมากขึ้น ควรรีบวางแผนปลดหนี้ให้หมดโดยเร็วที่สุด เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีต่างๆ ที่สามารถปลดหนี้หรือลดภาระหนี้ให้หมดได้เร็วที่สุด เช่น ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ชำระหนี้ตามลำดับความสำคัญ จัดลำดับหนี้ที่ต้องรีบจ่ายให้ไว โดยให้ความสำคัญกับตัวที่ดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน รวบรวมหนี้จากหลายที่ให้เหลือเพียงที่เดียว พยายามหารายได้เพิ่ม เพื่อไปชำระหนี้เพิ่มนะครับ หรือแม้แต่การควบคุมค่าใช้จ่าย มีวินัยทางการเงิน และต้องไม่สร้างหนี้เพิ่มนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมจ่ายหนี้บ้านหนี้รถให้ตรงเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นโดนค่าทวงหนี้ เสียเครดิต หรือติดเครดิตบูโรได้นะครับ จริงๆแล้วการผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะทำได้นะครับ มันมีเรื่องเอกสารที่ต้องเตรียม เช่น statement การเงินต่างๆ หนังสือรับรองเงินเดือน และเอกสารอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการผิดนัดชำระก็โยงไปเรื่องเครดิตบูโรได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมีความพร้อม มีการวางแผนมาระยะหนึ่ง หรือมีเงินดาวน์สะสมมาช่วงหนึ่งแล้ว ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอปัญหาผ่อนไม่ครบ หรือถูกยึดก็ได้นะครับ และนี่ก็คือวิธีเตรียมความพร้อมก่อนซื้อทรัพย์สิน การมีหนี้ไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เพื่อนๆไม่ร่ำรวยนะครับ เพราะการซื้อบ้านเพื่อความมั่นคงของครอบครัว การซื้อรถเพื่อใช้ประกอบอาชีพ จัดว่าเป็นหนี้ที่ดีที่จะทำให้เพื่อนๆมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นยังไงล่ะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีวิธีเตรียมความพร้อมก่อนซื้อทรัพย์สิน แล้วอยากแชร์ให้ทุกคนได้รู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง We Mahidol กันด้วยนะครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน